ในโรงเรียนที่โมเอะเนี่ยไปเรียนเนี่ยคือมีนักเรียนนะคะฆ่าตัวตายอยู่ด้วยนะคะทุกคน
อาจมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้
ทุกคนนางสาวลงมาแล้วค่ะ
Fail.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะผม วันนี้นะคะก็กลับมาอยู่กับปอโคนี่คนเดิมนะคะ แล้วก็น้องโมเอะจังนะจ๊ะ ยูฮูยูฮูวันนี้คือขออนุญาตนะคะ ใส่หมวกนะคะ เพราะว่าฉันไม่ได้สระผมอีกแล้วนะคะทุกคน <laughs> เอาละค่ะ สวัสดีค่ะน้องโมเอะจัง สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า วันนี้นะคะปอก็มากับน้องโมเอะจังเช่นเคยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับชุดนอนด้วยนะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโมเอะจังนี่เธอกำลังจะนอนแล้วหรอ ใช่แล้วค่ะ คือพอดีว่าช่วงนี้เนี่ยโมเอะนะคะ นอนไวนะคะอุ้ยแปลว่าช่วงนี้เนี่ยโมเอะเนี่ยกำลังเรียนหนักเลยใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ ทุกคนค่ะโมเอะจังก็เรียนโคตรหนักเลยนะคะ วันนี้เนี่ยก็เลยเพลียแล้วก็จะนอนไวนะคะ โมเอะจังแต่ว่าวันนี้นะฉันน่ะก็มีภารกิจให้เธอไปทำอีกแล้วนะฮะภารกิจอะไรหรอคะคุณแม่ อ๋อคือว่าวันนี้นะคะ ทุกคนค่ะปอจะให้น้องโมเอะจังนะคะ ไปล่าท้าผีกันในโรงเรียนอีกแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ ทุกคนค่ะคือเราก็มีเรื่องเล่านะคะ อะไรนะคะ ล่าท้าผีอีกแล้วเหรอคะไม่เอาไม่เอาโมเอะจังกลัวจังเลยนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าเธอเป็นลูกฉัน เธอต้องอย่ากลัวผีนะจ๊ะโมเอะจัง เพราะว่าเราเนี่ยทำงานเพื่อแฟนคลับนะคะปอก็มีเรื่องเล่านะคะ เขาบอกกันว่าเนี่ยในโรงเรียนที่โมเอะเนี่ยไปเรียนเนี่ยคือมีนักเรียนนะคะฆ่าตัวตายอยู่ด้วยนะคะ ทุกคนฮะ จริงเหรอคะคุณแม่ นี่คือหนูไม่รู้เรื่องเลยนะคะเนี่ยใช่แล้วโมเอะจังเธอรู้ไหมว่าในโรงเรียนของเธอน่ะมีคนตายด้วยนะ แล้วก็เรื่องนี้นะคะ ทางโรงเรียนเนี่ยเขาก็ปิดข่าวเงียบเลยค่ะ ให้ตายเถอะค่ะคุณแม่ ไม่อยากเชื่อเลยนะคะ จริง บอกเลยว่าจริงแท้แน่นอนจ้ะโมเอะจัง เขาว่ากันว่ามันมีเด็กผู้หญิงนะคะฆ่าตัวตายในห้องน้ำค่ะ เพราะว่าแท้งนะคะ เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้นะคะโดนรุ่นพี่ทิ้งค่ะ ก็เลยตรอมใจตายแล้วก็ฆ่าตัวตายในห้องน้ำในขณะที่ตัวเองนะคะกำลังตั้งครรภ์ได้2 เดือนค่ะ <gasps> คุณแม่คือเป็นข่าวที่โคตรช็อกเลยนะคะ ใช่ทุกคนคือแบบเป็นข่าวที่แบบว่าโคตรช็อกเลยนะ แล้วก็ยังมีอีกคนนึงค่ะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ เขาก็ตายในห้องสมุดค่ะ <gasps> สาเหตุการตายคือ ผู้หญิงคนนี้นะคะ กินยาฆ่าตัวตายเช่นกันค่ะทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงเลือกตายในห้องสมุดคะเพราะว่านางนะคะ โดนผู้ชายที่นางชอบเนี่ยสารภาพรักในห้องสมุดค่ะ นางก็เลยไปตายที่ห้องสมุดนะคะ เพื่อรำลึกถึงความรักครั้งแรกของนางค่ะ ทุกคนคือเอาง่าย ๆเลยนะคะ ผู้หญิงทั้งสองคนนี้นะคะ ตายเพราะผู้ชายทิ้งค่ะ <laughs> ใช่ฆ่าตัวตายเพราะผู้ชายทิ้งเหรอคะเนี่ย ใช่แล้วโมเอะจัง แล้วก็วันนี้เนี่ยฉันก็อยากจะวานให้เธอเนี่ยไปดูให้หน่อยว่ามันจริงหรือเปล่า แล้วก็มีผีจริง ๆ หรือเปล่าโมเอะจัง ก็ได้ก็ได้ค่ะคุณแม่ แล้วก็ที่สำคัญนะ วันนี้เธอต้องไปคนเดียว เธอต้องอย่าเอารุ่นพี่ไป เธอต้องลุยเดี่ยวค่ะโมเอะจัง ไม่นะ ใช่แล้วค่ะทุกคนเราจะให้น้องโมเอะจังนะคะ ไปล่าท้าผีคนเดียวค่ะ โดยที่ไม่มีรุ่นพี่หรือว่าใครเลยนะคะ ทุกคนนี่แหละค่ะ คือความโหดของในวันนี้นะคะ ทุกคน เอาละค่ะทุกคนค่ะก็คิดว่าน่าจะได้เวลาแล้วนะคะ โอเค โมเอะจังยอมไปก็ได้ ดีมากโมเอะจัง เพราะว่าถ้าเธอไม่ไปเนี่ยก็ไม่มีใครไปแล้วจ้ะ โอ้ย ให้ตายเถอะโมเอะจัง นี่เธอจะไม่กะใส่รองเท้าน่ะเหรอ เอาล่ะโมเอะจัง ในเมื่อถ้าเธอพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยค่ะ เราจะมาขี่จักรยานคู่ใจไปนะคะปึ๊บขี่ไปเลยจ้าเอ้ย โมเอะเนี่ยไม่อยากไปเลยอะแต่ก็ต้องไปนะคะ ไม่งั้นเนี่ย เดี๋ยวแฟนคลับไม่รักอะ ดูสิ นี่ขนาด1 ทุ่มกว่าแล้วนะคะ แต่ว่าโรงเรียนเนี่ยยังเปิดไฟครบทุกดวงเลยนะคะเนี่ย เอาล่ะโมเอะจัง เธอพร้อมหรือเปล่า ก็ต้องพร้อมแล้วค่ะคุณแม่ เอาล่ะ จอดเลยปึ๊บ ไม่ต้องกลัวไปล่ะ เฮ้ยดูนี่สิบรรยากาศในโรงเรียนเนี่ยโคตรน่ากลัวเลยอะแต่ว่าเราเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่น่ากลัวพอค่ะ เราจะมาเพิ่มบรรยากาศนะคะ ด้วยการปรับเวลาค่ะ สักเที่ยงคืนแล้วกันเนาะเราจะมาเร่งเวลานะคะ เพื่อเพิ่มความหลอนนะคะ ทุกคนเที่ยงคืนแล้วค่ะ โมเอะจังไม่ต้องกลัวไปล่ะ แต่ว่าเรานะคะไม่รู้ว่าไอ้ข่าวลือนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นที่ห้องไหนแล้วก็ชั้นไหนนะคะ เราจะมาหากันนะคะทุกคน ห้องสมุดเหรอ ห้องสมุดเนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่ชั้น2หรือว่าชั้น3นี่เลยค่ะ แล้วก็ห้องน้ำเนี่ยก็ไม่แน่ใจค่ะว่าอยู่ห้องไหนนะคะ เอาล่ะโมเอะจัง ท่องนะโม3จบเร็วนะโมตัสสะ ทุกคนโมเอะจังจะเข้าไปแล้วนะคะนี่คือห้องน้ำผู้หญิงนะคะทุกคนแม่หนูกลัว โอเคอันนี้คือไม่มีอะไรนะคะทุกคนอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะปึ๊บ ห้องนี้ก็ไม่มีอะไรเช่นกันนะคะคุณแม่คะไม่เห็นมีเลยนะคะอย่าพึ่งสิโมเอะจังเธอน่ะยังเข้าไม่ครบทุกชั้นเลยนะโอ้ยก็ได้ค่ะแต่ว่าขอแวะห้องน้ำผู้ชายหน่อยแล้วกันนะคะเผื่อว่าจะเจอนะคะอ๋ออันนี้ก็ไม่มีนะคะทุกคน หรือว่าข่าวลือเนี่ยมันจะไม่จริงหรือเปล่านะคุณแม่เฮ้ยแต่ฉันว่านะจริงว่ะโมเอะจังฉันว่าแกอ่ะต้องเจอแน่นอนแหละ <laughs> คุณแม่คะก็พูดไปหนูกลัวนะคะไม่ต้องกลัวหรอกนะค่อยๆขึ้นไปนะเรามาหยุดอยู่ที่ห้องสมุดของในโรงเรียนนี้แล้วนะคะทุกคน เอาละค่ะปอขอเข้าที่ประตูด้านหน้าแล้วกันนะคะ อ้ายกลัวแล้วเราก็มาอยู่หน้าห้องสมุดเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะเจอหรือเปล่านะคะก็ต้องมารอดูกันนะ ไหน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 
อาจมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้
โอ้ my god เดี๋ยว ทุกคน เลนนี่ไง เรื่องเล่ามันเป็นความจริงด้วยนะคะนี่คือผู้หญิงที่เขาเนี่ยมาฆ่าตัวตายในห้องสมุดนะคะแล้วก็เขาเนี่ยถือมีดด้วยนะคะแล้วก็น้ำตาเนี่ยเป็นสีแดงด้วยนะคะแปลว่าผีตัวนี้เนี่ยต้องอาฆาตแค้นแน่นอนเลยนะคะทุกคนคุณแม่คะหนูก็กลัวเหมือนกันค่ะหนูกลัวจนขาหนูเนี่ยไม่ยอมเดินแล้วค่ะไม่ได้ไม่ได้โมเอะจังเธอจะต้องอดทนไว้ ให้ตายเธอ ดูสิน่ากลัวมากเลยแล้วก็เหมือนกับว่าเขาเนี่ยไม่เห็นเราเลยนะคะแปลว่าเขาเนี่ยกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่นะคะทุกคน โอ้ยไม่นะไม่นะน่ากลัวจังเลยไปดีกว่าทุกคนไม่รู้ว่าผู้ชายคนไหนนะคะที่มันกล้าหักอกผู้หญิงคนนี้นะคะจะต้องเป็นผู้ชายที่เลวมากๆแน่ๆเลยนะคะทุกคน เราขึ้นมาที่ชั้น2แล้วนะคะจะบอกว่าเด็กผู้ชายของโรงเรียนนี้นะคะเจ้าชู้นะคะแล้วก็หน้าหม้อด้วยนะคะบอกเลยว่าอย่าหาทำนะคะมีแฟนในโรงเรียนนี้นะคะเพราะว่าคุณเนี่ยจะไม่ได้เจอรักแท้แน่นอนค่ะโอ้เพราะว่าแบบโดนทิ้งไงนะคะอุ้ยกลัว เอาล่ะทุกคน เราจะมาดูที่ห้องน้ำชั้น2กันนะคะว่าจะมีหรือเปล่า ดูซิดูซิห้องนี้ไม่มีเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ my god โอ้ my god ดูดิ น่ากลัวมากเลยคือเขากำลังทำท่าว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วยเฮ้ยแต่ว่าคนนี้คือแบบว่าน่ากลัวกว่าคนที่อยู่ข้างล่างนะเพราะว่าอันนี้คือดูแบบดูน่ากลัวกว่านะคะทุกคนอุ้ยโมเอจังไม่อยากเชื่อเลยว่าเรื่องเล่าทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นความจริงนะคะทุกคนไม่นะคุณแม่หนูกลัวนะคะโมเอจัง โมเอจังระวังเฮ้ยคุณแม่คะเหมือนเขาจะเห็นหนูเลยนะคะคือเหมือนเขาตามเรามาเลยอะ เมื่อกี้เราเห็นมันขยับได้ ฉันเห็นนางขยับได้ด้วยนะเฮ้ยดูสิ มันมาอยู่ในห้องนี้แล้วอะเฮ้ย หวัดดีเพื่อนฉันรู้นะว่าแกกำลังเศร้านะแต่บางทีน่ะแกก็ไม่น่าจะมาตายอย่างนี้นะเพื่อนยากไม่ ฉันต้องการคนรักกลับมา ไม่ ไม่นะไม่นะ ไม่อย่าตามมา ทุกคนนางตามเรามาแล้วค่ะ โอ้โมเอจังทำยังไงดีล่ะคะทุกคนเขากำลังตามเรามาไม่นะทุกคนดูสิน่ากลัวมากๆเลยอะไม่อยากเชื่อเลยว่าเรากำลังหาเรื่องใส่ตัวอยู่คุณแม่คะทำไงดีเรากำลังโดนผีไล่ล่านะคะคุณแม่แต่ว่าตอนนี้เธอต้องหนีไป อุ้ยให้ตายเถอะทุกคนทางตันอุ้ยมันมาแล้วหูมันไวมากค่ะอุ้ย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 มันมาแล้วไม่นะไปแล้วทุกคนกลับบ้านดีกว่าไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ววันนี้โมเอจังเข็ดแล้วค่ะไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว โอ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะฉันขอหนีกลับบ้านก่อนนะคะทุกคนไม่ไหวแล้วค่ะไปแล้วเพ่นแล้วเพ่นแล้ว อุ้ยให้ตายเถอะหวังว่าเขาจะไม่ตามเรามาว้ายมันตามเรามาอยู่ว่ะไม่นะช่วยด้วยไม่แล้วคือจะบอกว่าเวลานี้เนี่ยไม่มีใครอยู่แถวนี้เลยนะคะเพื่อนๆไปดีกว่ากลับบ้านไปหาน้องแมวดีกว่าค่ะทุกคน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยน่ากลัวมากเลยไม่ไหวไม่ไหวแบบนี้ฉันไม่ไหวค่ะมันน่ากลัวเกินไปลุงพี่คะช่วยด้วยลุงพี่ ลุงพี่คะฉันน่ะโดนผีหลอกมานะคะลุงพี่ว้ายลุงพี่คะลุงพี่หนีแล้วหนีแล้วไปแล้วไปแล้วหนีแล้วหนีแล้วลุงพี่โอ้ my god มันตามเรามาแล้วค่ะไม่นะไม่นะอุ้ย ทำยังไงดีคะทุกคนเราว่านะเราหนีไปที่วัดดีกว่าค่ะเดี๋ยวปอจะหนีเข้าวัดนะคะเฮ้ยหวังว่าที่นี่เนี่ยจะปลอดภัยนะคะทุกคนปึ๊บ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 เอาละเอาละเฮ้ย เฮ้ย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วที่ มันน่าว้ายว้ายว้ายทุกคนมันตามมาได ยังไง ไม่นะ อย่าตามมา โอ้ยตกใจหมดเลยอ่ะ ลุงพี่ เริ่มไม่ไหวแล้วทุกคน วันนี้ปอขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ปอกลัวจังเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน